สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียว Channel เด้อพี่น้องวันนี้สาวเจ้วก็สิมาเฮ็ดกินพี่น้องตอนแรก ตำซั่วตีนไก่จ้ะพี่น้อง พี่เจียวสิต้มตีนไก่กันพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดสาวเจ้วพี่น้อง สาวเจ้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องเฮ็ดกับพ่อแม่สาวเจ้วเพิ่นก็อยู่หน้าผู้จ้ะอีกอย่างก็บ่มีไฟ หมู่สาวเจ้วสาวเจ้วชวนหมู่มาพร้อมพี่น้องสาวนายแล้วก็สาวหล่าสาวหนาแต่ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่บ่พี่น้องเพราะว่าสาวเจ้วบัดเฮ็ดค่ำเนาะพี่น้องเฮ็ดกินตอนค่ำซะ ถ้าเพิ่นสิมาได้หรือบ่แหละ ถ้ามาบ่ได้สาวเจ้วก็สิให้นายนางเฮ็ดกินผู้เดียวพี่น้องเลย บ้านใกล้กันกับแบบนี้แหล้วพี่น้องเลย สิเนาะไปสิยากแน่ ทางบนเมื่อทางบ้านที่เมื่อบ้านเพิ่นก็สิยากในพี่น้องเอ้ยทางมันมืดซั่นซะ เป็นตาย้านเป็นตาย้านในหัวในห้องพี่น้องเอ้ย ขนาดสาวเจ้วนั้นเที่ยวคือสาวเจ้วก็ยังบ่กล้าเที่ยวเลยผู้เดียว เรียบร้อย ใส่ผงนัวเพิ่มความนัวก่อนพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้ พี่น้องตอนแรกเพิ่นว่าสิมาบ่ได้ซะอีก มาได้เซยเพราะว่าตอนแรกเพิ่นว่าถ้าว่ามามืดค่ำเพิ่นว่าสิมาบ่ได้เพิ่นว่า แนวคิดแบบว่าคนคิดบ่ได้จัดกลางเว้นเพราะว่าค่าเวียก
บ่ได้มาแต่น้องหลาคนเดียว
แต่แนวเพิ่นว่าแชทถามเพิ่นแล้วว่า ถ้าว่าเพิ่นว่าถ้าว่ามาค่ำก็บ่ได้มาเพิ่นว่าถ้าว่าเฮ็ดค่ำกันเพิ่นว่า ตอนกลับสิบ่ย้านบ่เนาะ <laughs> เมื่อยเมื่อหลายคนขนาดนี้ พี่จองก็ตามเลยพี่น้องเอ้ย
คนละบ้านจ้ะพี่น้อง
คนมาคนละบ้านมีเซาหน้าแล้วก็เซาเนื้อเซาหน้าแล้วก็ คนหนึ่งสาวเตยพี่น้อง
ไปยูทูบเบอร์บัดนี้เด้อพี่น้อง
<laughs> เริ่มมืดค่ำมาแล้วก็เริ่มหนาวแล้วได้อพี่น้องเลย เจอสิต้ม ตีนไก่ก่อน น้ำลาดจะค้าจะคอมากินป้าพี่ต้องหัว มื้อนี่สิหนาวกว่าทุกมื้อที่ผ่านมาอีกพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อมันสิตอนยามมาแลงมาบ่ได้หนาวขนาดนี้ดอก
สบายดีน้องหาย
เดี๋ยวต้มจนว่า ตีนไก่มันเปื่อยพี่น้องค่อยปรุงเพราะว่าสาวเจียวสิตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมจ้ะ พอดีมืดค่ำพอดีพี่น้อง ว่าตะเวนเนี่ยได้นะพอตะเวนตกดินปุ๊บได้แม่นมืดแล้วได้นี่ ตีนไก่เขาทันละสุกครับ
แล้วก็ซัดขับอะไรมันก็อะไรหู
เติมสีเอาไปเตงเอา ไปปักสีเอา
ภายใน เพื่อสิแล้วพี่น้องคนบัวเป็ดก็ได้ ยังบ่ได้เอาขี้ออกเลยเจ้ว
ยังแต่ละใส่ออกใช่ไหม หนาคือได้นี่ ถ้าอยากกินเป็ดกินไก่ต้องใจเย็นพี่น้องเอ้ยมาใจห่อนบ่ได้กินง่ายๆดีเลย สำหรับคนใจเย็นซะ
เป็ดเขาไว้แล้วก็เอาเป็ดไม่มาต่อ
พี่น้องเปลี่ยนมาคั่วใหม่
มากินหัวจ้าหัวยางคือกันเด้อพี่น้อง แกงหัวยางมัน
เก่งหัวยางทีมงานหัวย่างบ่ มาพี่น้องเดี๋ยวจะเจียวใส่สมก่อนสมใบมะขามอ่อนพี่น้องเพราะสมอย่างอื่นบ่มีแล้วใบมะขามมาจากต้นเขาเองพี่น้องหาอยู่เอา <laughs> มะขามก็อยู่สูงพี่น้องเลยมันก็เลยเอายากนี่ก็เลยจิ๋วเลยเอาใบอ่อนๆมันใบอ่อนบ่ค่อยหลายช่วงนี้เพราะว่า เริ่มเบิดแล้วพี่น้องกองฟืนแล้วก็ซองกองมาเลยพี่น้องนี่กองเฮ็ดกินแล้วนะกองพิงพี่น้องเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวเลย มันก็เจียวอากาศหนาว <laughs> สายสั่นเลย พิงไผ่ยามหนาวนี่เขากันค่ะพี่น้องเอ้ยปิ้งเป็ดโอ้พี่น้องปิ้งเป็ดต้มเป็ดแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย เอากับบรรยากาศหน้าหนาวค่ะพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวสาวเจียวไปเอาหัวสิงไข่มาไว้เอือบ อันนั้นค่ะพี่น้องเอือบเป็ดพี่น้องเพราะว่าเฮาสิต้มแล้วปิ้งส่วนปิ้งนะก็จะเอือบไปหัวสิงไข่มันจะได้กลิ่นหอมพี่น้องเวลาปิ้งมันจะได้แซ่บหัวสิงไข่บัดนี้พอพี่น้องเฮาสิไปเอาอยู่ที่เลยพี่น้อง เพราะว่าตัดใบเอาเรียบร้อยสิง่ายแน่ บ่นี้มันสิงามเด้อพี่น้องบ่หัวสิงไข่สาวเจียวก็หดน้ำคู่มืออยู่พี่น้องมันเลยงามจังซี่แหละ
แต่กูไม่ได้ถูกมันมีขี่ เออเอาพื้นนะ
ตัวดูแลดูบริจาคอยู่จ้า
หกวัวกากูเก็ตกินคือกับว่านะกูก็กินคือกับ
หัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ถ้าถึกน้ำมาหดน้ำบ่อยๆมันก็สิงามพี่น้องหัวมันก็สิใหญ่เนี่ยหัวใหญ่แล้วจนน้ำแต่ปืดไปเพื่อเจียวหาเลือดเอาก็ เอาหญ้าจะได้พี่น้อง หักเอาจ้ะ ไปพี่น้องได้ไล่ละ ทานจีหอมจะเวลาไปหั่นใส่ จีโห
น้ำมันจะกินเหรอ
รอบน้องเดี๋ยวจะเจอกันอันนั้นพอคั่วกำลังคั่วอยู่พี่น้องส่วนนี้ดังเบิ่งกระซื้อ
ให้กำลังใจ
อันนี้สาวนายเออพี่น้องมา
สบายดีพี่น้องให้กำลังใจ
ชื่อซองยังพี่น้อง
น้องพัชราสาวลาวพี่น้องพากันไปติดตามเด้อ
สวัสดีสาวสาวนาพี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องซื้อซ่องวันนี้นาซาวลาผ่าเข้าไปติดตามอีกด้วยพี่น้อง เน้น
ดูพี่น้องฝากติดตามสองคนนี้เด้อพี่น้อง
เน้นให้กำลังใจได้อยู่นี่ บ่มีการเห็นสอนแล้วเหรอ
บ่มีการลงมือดังนั้น
เราเน้นให้กำลังใจค่ะ
พามานั่งให้กำลังใจเด้อ
นะพี่น้องเดี๋ยวหายสนาเพิ่นหั่นเลยซอยนะพี่น้อง มีดเมียนเดียวเองพี่น้องอันนี้เพิ่นจะคั่วเป็ดอยู่
มาได้พี่น้องมาซอยหัวสิไค ล่างเอาก่อนเนาะในตาราง
ล้างก่อน ล้างก่อน หั่นมันก่อนแล้วก็ค่อยล้าง
เฮ้ยนั่งมาต่อ
ถ้าเจ้าจะสิพากันท่วงเหรอวะ ไอ้เด็กกับพากันท่วง
รอดอยู่ว่านั่งนี่นะ
ยากค่ะ
มานั่งรอบๆขานึกว่าเป็นพี่น้องเลย นั่งให้กำลังใจจ้ะ มาหน้า
ได้
นี่ก็คือเช้าก็จะเอาไปต้มเนาะพี่น้อง
มันกำลังจะปรุง
ตัวนี้
ปรุงเครื่องเอือบปิ้งพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บแบบว่าเออ
นี่ปิ้ง
<laughs> คนงานเพชรกระแสบจ้ะเนาะ
เตะซาบัดออกประมาณยังดอกพี่น้อง อยากกินข้าวไหม แซ่บพากันอยากข้าว
อีน่าหมักนัวได้นี่
แต่ลายแซ่บลายนะพี่น้อง
มักนัวใส่ละลาย
ใส่ก่อนตัวสติงเฮ้ยในตัวใด
ที่เราคือว่าพันแห้ง
อุ้ยหวัดจ้างหน่อยหน่อยมัน
เนาะนะใช่อีโลดไอ้ยำไม่ได้
เอ็งใส่น้อยหนึ่งเอ็งหมดลืมเบิ่ง เนาะ
เออใส่พ่อวันนี้
ผู้นั้นเศร้าเตยพี่น้องส่องซื้ออย่างเนาะ
น้องเตยสาวลาว
โดยฝากไปติดตามด้วยพี่น้อง
โอ้ยตามแห้งแต่เนาะ
โอ้ยขี้มือเข้มเลยเนาะพี่น้องนี่ไง
แซ่บใส่ลายแซ่บลาย
พุ่นนะ
มาทบ
ใส่มือเด้อพี่น้องก็บัดนี้เพราะว่ามันสิได้คุกง่ายจ้ะ
ขี่มือล้วนๆ
มันจังเค็ม
แล้วก็
ความเค็มความนัวอยู่
เราก็จะมาเอือบกันค่ะ ล่างเด้อพี่น้องมือนี่ ล่างเลยได้
ล่างตอนไหนไม่ได้เห็นเลยนะ
ป่า
สมมติว่าล่างว่ะ
ให้เห็น คอยไปเห็นล่างตอนใดไปนี่
จะสิป่ายังเอซีว่าน้องนี่หน้าไม่ล้างมือผัดว่า ตายเลยเนาะ
เอาไว้ต้มตัวนะ พี่น้องตอนที่จะเอาเป็ดลงมา
บรรยากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย
ล้มๆเนาะพิงไผ
ลมแห้งค่ะคือหยัง หมอคือหยังพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดปิ้งเป็ด ยามลมหนาวๆนี่พิงไผ่แห้งขาวกับบรรยากาศค่ะพี่น้องเอ้ย
ปิ้งก้อนนี่บ่ปิ้ง
แม่นปิ้งก่อนนั้นล่ะ ไม่ใช่ว่ามาหีบเด้
เออปีนกองนี่แหละคือถึกอะไรเนาะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้องไฟไว้ต้มพี่น้องกล้องนี้หม้อต้ม
ถ้าเพชรอุตส่าห์มันบ่ทันใจได้พี่น้อง
กล้องนั้นเจ้าหน้าเพิ่นน่ะสิเป็น
ต้มเป็ดต้มเป็ด
สิปิ้งพี่น้อง
น้องกัสลาเอาเป็ดลงหม้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มนเซินค่ะพี่น้องหลายคนกิน
เมื่อยูทูบเบอร์เจอกัน <laughs> คือวุ่นวายเป็นนี่เนาะ
<laughs> พี่คนจับกล้อง
แนมเป็นได้ก็มีแต่กล้องพี่น้อง
แม่มันก็มีพี่น้อง
อันนี้ก็ซาเจพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นี่ สูตรไทยสูตรมัน
ออกไปกับใหญ่ค่ะคือยังนี่พี่น้องเอ้ย
อ้าว
ให้ปิ้งนะแม่หัวมัน อยากมีส่วนห่วงคือกัน
ไผพี่เห็ดใหม่นี่ตายแซ่บบ่เนี่ย
ใหม่และมือนะมือนี้บ่ใหม่
ต้องคอยเบิ่งเอาพี่น้องเพราะว่ากองไฟใหญ่ๆ กว่าออกก็บ่
แฮม
แฮมแฮม
กว่าออกอีกมันแหมไปโพด
ลงคลิปก็บ่ได้จักเทื่อนี่
บ้า
สัญญาณดีดีนี่ได
คันเอ็มบ่เข้าในนี้มันบ่ได้
ต้องให้ข้างนะนี่ฮะ
มันต้องจึ้งอยู่แต่ในหน้าดิ
พี่น้องเผื่อซายูทูบเบอร์สิเฮ็ดคลิปลงได้แต่ละอันมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อ
โย่
ปานนั้นยังบ่อยากมีคนเบิ่งโอ้ยตายแล้ว
ลำบากยากเด้ติ ใส่เจียว เอาต้มมาเรียบร้อยได้พี่น้องเอาสิใส่หอมลงไปก่อนจ้ะ หั่นหอมลงไป
มันแซ่บเนาะมันหอม
มันหอมจะได้แซ่บ กดเป็นซะหน่อยเพิ่นว่าสิมาฟ้าเฟิงพี่น้องมันหนาวโพด
มาผ่าพี่น้อง มันหนามนานสุกเล่นเปิด นานสุกเปลืองสุก
พอดีเลิกดื่นก็สิได้กินแต่เห็ดแบบนี้พี่น้อง หอม
ฮะ
พี่น้อง
บ่อยู่หั่นแล้ว
กินหอมกับพี่น้อง เดี๋ยวถาตักพร้อมกับปิ้งพี่น้องถาปิ้งสุกก่อนจ้ะ ถาบ่ได้พี่น้องถานะบ่ได้ ถาปิ้งบ่ได้ จองเขาก็บ่มีพี่น้องจอง ตามมาคุงอยู่จ้ะ อึดอยากคักจองอะไร
มีดอยู่ไสเด้
ได้มี ตับอยู่ในนี้บ่เนาะ โอ้ยบ้าสเจ็บบ่ได้เอา ใส่บวงหน่อยตามสีหยานี่พี่น้องเอ้ย ตีนนี่ต้องคู่กันพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าคนละถั่วได้ตีน พี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ ป่ะ จนหล่นได้นี่
ได้เนาะมัน
พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กินมื้อนี้มีสัวตำสัวแล้วก็ต้มเป็ดจ้ะพี่น้องผักยุบ เด้อพี่น้องกินข้าว ขนาดข้าปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย
จะตำทั้งหมดจะได้
เอาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ เพื่อสิแล้วจักแม่นจักโมง
พี่น้องก็เจ้า
จะโมงจะโมงเดี๋ยวสิเบิ่ง
กินบ่เนื้อ
มาเดเว่นบ่ได้
8 โมง 13 นาทีพี่น้อง
เพื่อจะมาแต่ไปพากันสี่
เด้อมาเด้อกินข้าว
ปิ้งเป็ดตำสัวข้าวปุ้นพี่น้องแล้วก็ต้มเป็ดพี่น้อง
แซ่บ พักให้อยากกินข้าว
น้องกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย สาวเจ้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ากระเพราพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจ้วเด้อจ้าสวัสดีสวัสดีจ้า